เข้าไปในถ้ำนะเข้าไปในถ้ำไปดูของในถ้ำแล้วท่านก็แอบออกมาแล้วก็ให้ทหารน่ะปิดประตูถ้ำนะคะไว้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนในนั้นเลยกะจะให้ฆ่าพี่ให้ตายแล้วตัวเองจะมาเอาสมบัติแต่พอลากลับมาปุ๊บได้เห็นธรรมะได้เห็นตรงนี้นะก็รู้สึกเป็นพี่เป็นน้องไม่ควรฆ่ากันแกก็เลยรู้สึกกลับตัวกลับใจแกก็เลยได้ไปเอา อ่าหินออกมาแล้วเอาพี่ตัวเองนะออกมาแต่ทีนี้ด้วยวิบากกรรมที่กระทำนั้นทำให้แกได้ตกนรกถึงหนึ่งแสนปีหนึ่งแสนปีที่ไปตกนรกแล้วก็เมื่อขึ้นมาจากการเป็นนรกเสร็จแล้วแกก็ไปเกิดอยู่ในตระกูลที่มีพี่น้องไล่ฆ่าฟันกันแกก็วิ่งหนีพี่น้องไล่ฆ่าฟันกันนะคะจนมาเกิดในยุคของพระสมณโคดมคือในภัทรกัปนี้ในยุคนี้นะคะเมื่อท่านเกิดมาเสร็จแล้วปุ๊บท่านปรากฏว่าไปอยู่ในท้องของมารดาที่อยู่ในตระกูลสูงศักดิ์คือคนรวยคนมีเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างเงี้ยแล้วท่านก็ไปอยู่ในท้องตลอดระยะเวลาเจ็ดปี ท่านอยู่ในท้องมารดาก่อนที่ท่านจะคลอดออกมาเป็นพระศรีวลีนี่นะคะท่านอยู่ในท้องแม่ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวันแล้ววันที่วันที่เจ็ดนะวันสุดท้ายเป็นวันที่มารดาหนักปวดท้องแล้วก็คลอดท่านออกมาแต่ด้วยอำนาจบุญที่ท่านเคยไปถวายน้ำผึ้งแด่พระปทุมุตตรพุทธเจ้าในการก่อนนั้นทำให้ท่านเมื่อเข้ามาปฏิสนธิในท้องมารดาเนี่ยมารดาจะไปจับอะไรก็เกิดมรรคเกิดผลเกิดความงอกงามเกิดโชคเกิดลาภมากมายดังนั้นคนอินเดียก็เลยได้เชิญแม่ของพระศรีวลีเนี่ยเวลาขึ้นบ้านก็เชิญให้ท่านมาจับบ้านเวลาจะไปหว่านข้าวก็เชิญให้ท่านไปไปไปจับเม็ดข้าวก่อนที่จะไปหว่านข้าวแล้วก็เม็ดข้าวที่หว่านลงไปก็จะมีผลแบบมากมายเหลือเกินอันนี้ก็คือความงามของพระศรีวลีที่เราทำให้เราได้เห็นว่าวิบากกรรมที่เราทำจะเป็นกรรมที่พูดจากการกระทำทางกายวาจาใจก็แล้วแต่เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นเสมอวิบากกรรมนั้นจะไม่หายไปเลยแม้แต่คุณจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ตามเมื่อกรรมนั้นยังตามทันนะคะเมื่อกรรมนั้นยังตามทันแม้แต่คุณเกิดมาในชาติภพที่คุณเป็นพระอรหันต์แล้วกรรมก็ยังให้ผลคุณได้เพราะคุณยังเป็นมนุษย์อยู่แต่หลังจากการที่คุณล้มหายตายจากไปในภพนั้นแล้วในชาติแล้วหลังจากที่คุณเป็นพระอรหันต์แล้วคุณก็จะไม่เกิดมาเพื่อแสวงกรรมอีกดังนั้นความงามที่เราได้มองเห็นในพระชาติขององค์พระศรีวิลีเราจึงได้มองเห็นว่าวิบากกรรม